ดูมัน
อะไรอะไรดูช่างพงเนาะ
สวยเลยล่ะ เนาะ
เดี๋ยวช่างพงก็จะทำ
ครับผม
ลุงกลับแล้วบอก
มีความเป็น
ยัง
ไปปรึกษาลุงสิ
สีวัว
จ้า
วันนี้วันศุกร์อีพ่อเขาก็อยากขึ้นเสาเนี่ยจักเล็กจักน้อยพฤหัสหรือวันศุกร์
พฤหัสแม่
วันพฤหัส
วันศุกร์
พฤหัส
พฤหัส
พฤหัสเจ้าเว้าผิด
โอ้ย
วันพฤหัสมื้อนี้นะ
วันพฤหัสจมปากจมคอ
นอน
เห็นบ่
จมปากจมคอจะเอสค่ะอีโพ
บ่เห็น
อีโพชอบไหมวันพฤหัส
วันพฤหัสจมปากจมคอบอดี
โอ้วันพฤหัสบอก วันพฤหัส
บ่ดี
จะดีมากนะบอก
วันพฤหัส
พฤหัส
<laughs>
ดีมาก
บดี
แต่ว่ายกบ้านเขายกวันจันทร์พุธพฤหัส
เหรอ
นั่นแล้วแต่ใครมันเด้ออันนี้นะ
อะไรแต่วันศุกร์วันอะไร
โอ้ยวันพฤหัสก็ดี
พรุ่งนี้นะ
แล้วแต่คนชอบนะ
ก็มีโครงการแล้วลุงจะชวนไปทำเพิงหน้า
ไปไหน
ก็นั่นแล้ว
ต้องอย่างนั้น
เพิงไว้เวลาเอาปูนเอาอะไรมาไว้นะเอาน้ำยาเอาอะไร
กลัวมันจะฝนตก
รอทีม
ก็ทำมานั้นแหละก่อน
เนาะ
อันนี้อย่าพึ่งของมัน
ใช่
ให้มันเอาอันสำคัญก่อน
ครับผม ก็ทำแน่นอนนั่นแหละนะทำแน่นอน
แต่ว่ามันจะทำช้าทำเร็วก็เอาตรงสำคัญก่อน
ครับผม
เพราะว่าเราก็ไปไปมาๆอยู่
เพราะว่า ลุงจะได้สั่ง ปูนสั่งอะไรมาไว้ให้กับทีมช่างปั้น
อันนี้นะอันนั้นเสามันแต่ก่อนบ่พ่ออันนี้นะบ่
ถูกต้องเสามันจะก่อน
เสาบ้านนั่นแหละแต่ก่อนแต่ว่ายกขึ้นแล้วสูงอยู่นะ
3 เมตรเลยเนาะ
3 เมตรครึ่งบอก
มันก็สูง
บ้านที่เราอยู่แต่ก่อนนะ
ใช่อันนี้3 เมตร
มองดูสูงอยู่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นบ้านใครนะ
สูง
บ้านพี่โสดาใช่ไหม บอก
ใช่ไหม
บ้านใคร
จะขึ้น
ไม่ใช่บ้านอ่ะ
มีอะไรกันก่อน
ใครนะพี่อะไรนะอยู่นครพนมนะบอก
อยู่นั่นนะอยู่บ้านหมันหย่อนแสนพันนั่น
ไอบิวบิวโบ
ขาย
บิว
เออ
ล่ะ
นั่นแหละ
พ่อได้อะไรเพิ่มอีก
แล้วได้จะเหล็ก
ได้เหล็กเพิ่ม
<laughs>
ได้มาเรื่อยๆ
โอ้ดีใจกับพ่อเนาะ
โอ้ได้มาเรื่อยๆโอ้ดีใจเนาะ
สั่งมาเรื่อยๆก็
ดีใจกับพ่อฟื้นด้วยเนาะ
เขาเอาเงินมาให้ก็ซื้อรถ
ซื้อโลดแล้วก็เขาก็เห็น
เอาไว้มันไม่ได้ใช้
ใช่
มันจะใช้
เลยเนาะ
มันใช้เมิร์ดเซฟ
มันจะได้สร้างเร็วๆเนาะจะได้นอนเนาะ
สรุปคือ ยังไม่ทำ
ยัง
เ
ยัง
โอ้เสาใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่เสา
เสานี่โอ้คักขนาด
เหมือนบ้านพี่แอนนั่นแหละ
ดี๋ยวเอาส่วนสำคัญก่อนส่วนด่วน
เราแบบแข็งแรงมาก
โอ้
เสา
ก่อน
อันนี้เสาใหญ่นะ
อันนี้น่ะเอามาทำบ้านสองชั้นก็ได้ได้แม่เอ้ย
เสาแม่ไม่ได้ใหญ่ขนาด
โอ้หนาจัง
อืม
นี้ไม่เสาบ้านแม่ทำนั้นละ
เลยเนาะ
อีแม่
อืม
ก็ซื้อเสามาสิอีแม่ก็อยู่ชั้นสองอีลูกก็จะอยู่ชั้นล่าง
อืม
โอ้
โอเคไหมแม่
โอเค
<laughs>
ใจง่ายแต่อีแม่นี่เรื่องของหนูล็อกที่หาน่ะนี่แม่
<laughs>
มาที่เฮ็ดน้ำกันเนาะ
อืม
เขาสิใส่ตีนมันใส่อยู่บ่
เออ ใส่
ฮะ
ซื้อมาเนาะ
เพจบ่
ซื้อแผ่นไอ้สี่เหลี่ยม
ใส่ก็ได้
ใส่เพจนู่น
นั่นเหรอ
ตั้งโลด
อุ้ย
ใส่น็อตเหรอ
บ่
มันตั้งอยู่นี่ก็ได้
พ่อคุณจะทำ
ตั้งใส่น็อต
มันมีปิวละมะไอ
ดาดฟ้าบ่
ไม่ปิวเพราะว่าเราจะก่ออยู่
พวกตั้งแล้วก็ก่ออิฐหึ่นมันมี
โมเดิร์น
ก่ออิฐอยู่เนาะ
ปิว
สองชั้นบ่โมเดิร์น
ได้จะตั้งอีก
ชั้นเดียวชั้นเดียว
เดียวบ่
ชั้นเดียว
แต่ว่าเสาหมด
เนี่ย
ชั้น
นี่เลยบ่
หมาแงนนี่แหละ
เดียว
หมาแงน
เอาอันบดนี่บ่เสานะ
ไม่ใช่ตัด
ไม่เด้อ
ตัด
ถ้าไม่ตัดก็เกินไปแล้วมันยาวนะ
ตัด มันสูงโพด
อ๋อเขาต้องตั
<laughs>
<laughs> ตัด
ดได้สองต้น
ใช่
ได้สี่เนาะอันนี้
ได้สองต้น
ได้สี่ อันนี้ได้สี่
ได้สี่ต้น
ถ้าสมมุติว่า
อันนั้นก็ไว้เสริม
ไว้เสริม
อันนี้พ่อฟื้นต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้บ่
ต้นละพัน
900กว่าบาทที่พ่อว่าบิน
เกือบต้นละพัน
อันนี้เกือบพันแล้ว
ตอนนั้นนะ
พันเนาะบ้านเฮาค่ะ
ยัง 30 บาทก็พันแล้ว
970
อืม
เพราะว่าเหล็กทุกวันนี้มันแพงเนาะ
แล้วแม่เมื่อไหร่จะมา
มันแพง
อันนี้ถ้าเหล็
แม่
แม่เมื่อไหร่จะสร้าง
กหนานี่อันนี้ขั้นกลาง
โอ้ไม่รู้หรอกแม่นะมันเที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
มันไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
กลางนี่ 430
อ๋อ430
แพงเหมือนกันนะโอ้ใหญ่มากเลย
430
น่าเอ้ย
4 4 16
ลมโวยโวยฮะ
เอาไว้เป็น นั่นนะเหล็กนี่นะ
4 3
สียัว
12
สีงัว
1,720 บาท
สีนัวแล้วก็ข้าวเนาะเขาเอื้นเนาะแปร
ครบแล้วเหรอ
ข้าวกับตัวนี้นี่ข้าว
โอ้ยยายไม่ แล้วลูกนี่
ตัวนี้ก็พาดขวางไปหมดล่ะ
นี่ได้แล้ว
มุงหลังคาแหละ
ครับ
รูปนะคะ FC นี่ใครเหยียบเรา
อืม ข้าวแล้วก็พาด
เอามาไว้ซะ
โอ้เน่า
เพราะว่ามันได้ถามหาแน่นอนแหละ ต่อไปก็ยังตะปูมุงสังกะสี
ครับผมสังกะสี
ตะปูเกี้ยว
เดี๋ยวก็มี
สังกะสีเอาอันนี้เนาะ
สังกะสีก็เอาเก่านี่แหละซะก่อนยาไป
<laughs>
เอาอันเก่านี่เหรอ
เอาเก่าก่อน
ได้เงินก็มาปูเอาโปกไปเรื่อยๆ
อืม
เขามีแผ่นในนั้นแปะนะพ่อที่กันรั่วกันซึมแปะได้
ครับผม
นี่
เลย
มีแล้วก็
เราก็ไปเอา
ค่อยซื้อมา
หรือจะเอา กาวก็ได้นะ
เรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ซิลิโคน
เขาบอกเอากาวมันมีกาวอยู่
ใส่ซิลิโคนค่ะ
มันมีกาวหยอด มันจะแข็งเหมือนสังกะสีนี่
มันเป็นซิลิโคน หยอด ใช่ค่ะ
เมื่อคืนแม่คำใสนอนที่ไหน
อืม
นอนด้วยกันนี่แหละ
อ๋อนอนตรงนี้เลย
ไม่ตกเตียงบอก
นอนเต็นท์นี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่า
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยสิทางนั้น
ได้นักท่องเที่ยวเขาว่า
เพราะว่ามันแคบ
อืม
<laughs>
นักท่องเที่ยวไปทางไหน
มันไม่ได้แคบนะยายสมอน
กลางตรงนั้นแหละ
มันไม่ได้แคบนะนี่
เหรอ แล้วลาล่าล่ะนอนไหน
นอนนั่นแหละ
อืม
สามคนน่ะนะ
ไหมอันนี้ก็นอนเตียง
อืม
อ๋อ
มันมีเต็นท์สองอัน
อ๋อมีเต็นท์สองอัน
มันเต็นท์สองอัน
ที่ว่ามีเต็นท์อันเดียว
เดี๋ยว ก็ จะทำส่วนที่สำคัญก่อนเนาะพ่อเนาะ
ทำสำคัญอันนี้ไม่รีบร้อนหรอก
โอ้ดีใจด้วยนะพ่อ
อืมนอนที่ไหนก็ได้อยู่เนาะ
ดีใจด้วยดีใจนะคะ
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มาอยู่
ใช่
ประจำเนาะ ก็ไปไปมามาอยู่
ก็มานั่นแหละมาไปไปมามานี่แหละ
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะช่วงนี้ก็
อืม ช่วงนี้ก็ข้าวก็ยังไม่เสร็จเนาะ
เอาเวลามาทำบ้านอย่างเดียวมันก็ ไม่ได้นะ FC
ก็ได้มาแล้วนะคะ วันนี้ได้มาลายเหล็กเนาะ เหล็กเส้นมาแล้ว มันก็เนาะ
ก็เอามากองไว้นี่แหละ
กองไว้ที่นี่ก่อน เพราะว่าเป็นรูปเป็นร่างนะคะ นี่จะตัว ทางนี้ก็จะทำเป็นห้องน้ำนะคะ บ้านพ่อฟื้นนะคะ หลังนี้ ก็จะติดกับบ้านลุงจิมนะคะ ติดกับบ้านลุงจิมนะคะ ลุงพ่อฟื้นบอกว่าช่างพร้อมวันไหนก็จะมาเตรียมทำการเลยนะคะ แต่ว่าจะทำพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ แต่ ลุงพลบอกว่าจะทำตรงโน้นนะคะ ที่เก็บ ข้าวของไว้เผื่อทีมช่างปั้นนะคะ มาทำแล้วก็จะได้เอาอุปกรณ์นะคะ เข้าไว้นะคะ เผื่อมีฝนมีอะไรก็มันก็คงจะนะคะเนาะ ค่ะ ได้ยินว่าช่างพงบอกว่านะคะ ตรงนี้ของพ่อฟื้นยังไม่ได้มาทำนะคะ เพราะว่าจะไปทำที่นะคะ ที่เก็บของก่อนนะคะทางตรงโน้นนะคะ ที่ช่างก็จะมาทำ นะคะ สร้างองค์ปู่นะคะ ก็ จะมี ทำเป็นสิ่งที่ ไว้เก็บของเนาะก็จะไปทำตรงโน้นก่อนนะคะพรุ่งนี้เนาะแต่วันนี้ ว่าจะทำบ้านของพ่อฟื้นนะคะ ก็คงไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า มันก็คงจะกระชั้นชิดเนาะเพราะว่าถ้าทำมันก็ต้องได้ทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ มันก็เลยไม่ได้ทำ
ส่วนสำคัญซะก่อน
เดี๋ยวให้พี่แอนขึ้นก่อนเพราะว่าของพ่อฟื้นก็
ยากดอก
ขึ้นพร้อมเดียว
ส่วนสำคัญ
ลุงก็มาดูนะคะ บ้านหมวดฟื้น
เข้าไปหลังบ้านลุงจิมมี่แล้วนะ
คงจะไปห้องเข้าห้องน้ำ
ทีนี้ประมาณนี้ครับ
อะไรวะ โอ้ย
อะไร
เดี๋ยวฟังรายละเอียด
ลุงก็เข้าไปแล้วเนาะ ลุงก็ไปโน่นแล้ว
ลุงเข้าหลังบ้านลุงจิมมี่แล้ว
<laughs>
พรุ่งนี้ทำบ้านหมด
ลุงเข้า ก็พากันไป
จุ๊บหมดเลยนะ
ก็บอกแล้วว่าลุงไป
ลุงลงพื้นที่ด่วนครับครับ
นี่สองล็อก
ลงพื้นที่มาดูนะครับการก่อสร้างครับ
ล็อก
ลุงพันธุ์
การหมดพื้น
บ้านนอก
งานก่ออิฐ
แม่ทินแบ่งกันคนละห่อ
ไปบอกว่าพวกแม่บุญ
เรา
ไปแย่ง
เราแย่งน้องกิน
เขาแล้วของคนมาให้เรา
ก็ไปกินกินจริง
ก็กินจริงๆเนาะ
ก็มันอร่อยจริงๆใครจะไม่กินเนาะ
นั่นเห็นไหม โหลดคลิปไป
ขอบคุณเช่นกันนะหมดเลย